เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเบิงทางฝั่งของตำรวจไซเบอร์กันนะครับคุณผู้ชมครับได้มีการออกมาเตือนภัยมิจฉาชีพ มีการอ้างว่าเป็นทหารหรือว่าหน่วยงานราชการ ติดต่อสั่งซื้อสินค้าปริมาณหลายนะครับก่อนหลอกให้โอนเงินผ่านร้านค้าหน้าม้าสร้างความเสียหายให้กับผู้ประกอบการครับ โดยทางเพจ เฟซบุ๊ก ตำรวจไซเบอร์นะครับได้เตือนภัยผู้ประกอบการและการร้านค้าออนไลน์ หลังตรวจพบกลโกงรูปแบบใหม่ที่แอบอ้างว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ โดยการติดต่อซื้อสินค้าปริมาณหลายกว่าเก่า มูลค่าหลักแสนบาทเลย เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือและกระจูงใจให้ร้านค้าหลงเชื่อพฤติกรรมของมิจฉาชีพ ซึ่งก็มักเริ่มจากการใส่พูดคุยในลักษณะการเฮ็ดธุรกิจจริง ขอใบเสนอราคา และก็แอบอ้างชื่อหน่วยงานราชการ เช่น หน่วยทหาร หรือว่าหน่วยงานรัฐ เพื่อเพิ่มความไว้วางใจก่อนจะอ้างว่ามีงบด่วน และก็ขอให้ซอยจัดสินค้าที่ร้านค้าบ่มีจำหน่าย พร้อมกำหนดเวลาส่งอย่างเร่งด่วนภายในวันถัดไป จากนั้นครับคนร้ายก็สิซี้เป้าแนะนำร้านค้าอ้างว่าเป็นร้านที่รู้จัก หรือว่าเป็นร้านที่มีสินค้าในสต็อกพร้อมส่ง ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นร้านค้าหน้าม้า เมื่อร้านค้าหลงเชื่อและก็โอนเงินไป มิจฉาชีพสิติดตัดการติดต่อทันทีเหตุให้ผู้เสียหายครับสูญเสียเงินกันจำนวนหลาย จุดสังเกตกลโกงรูปรูปแบบนี้ก็คือการเร่งรัดแบบผิดปกติ บ่ให้เวลาตรวจสอบข้อมูล การบังคับให้ซื้อจากร้านที่กำหนดเท่านั้น หรือการหลีกเลี่ยงการวิดีโอคอลหรือว่าแสดงสถานที่จริง แนะนำให้ตรวจสอบข้อมูลก่อนโอนเงิน และก็ควรโทรไปสอบถาม ไปยังหน่วยงานราชการต้นสังกัดโดยตรงก่อนนะครับ ทางนี้เองหากพี่น้องประชาชน พบเบาะแสหรือว่ารับความเสียหายจากอาชญากรรมออนไลน์ สามารถแจ้งความได้ที่เว็บไซต์ตำรวจไซเบอร์ หรือโทรไปที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ